สวยมาก
ให้รับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะ ส่งฟรีนะคะซื้อสองลดห้าร้อย
อุ้ย ลูกไม้สีม่วง
กระสอบละสามพันได้งานแบบนี้นะ
จังเลย
สวยครับ
ไหนลูกค้าดู
อุ้ย เออ
อุ้ยสวยมากลูกไม้แบบนี้สวยมากลูกค้าสีม่วง ฉันรับส่งวันนี้นะจ๊ะ ฉันรับส่งวันนี้เลยลูกค้า
ทำงานได้เที่ยวได้
ตีแม่งกลางไหล ฉันรับส่งนะลูกค้านะรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม
สวยมากลูกค้ากระสอบละสามพันค่ะ ซื้อสองลดห้าร้อย
เฮ้ยกลางไหลเด็กเป็ด เออเขาไม่ได้ด่า
เขาเขาไม่ได้ยินหรอก
เขาไม่ได้ด่า
เขาพับมาเลยยาย
โอ้ยน่ารักมากลูกค้าสวย
ใช่ภาพมันสวยไง
เอ้า
ไปไหนอะ
ไม่เขาพับมาเป็นก้อนเลย
โอ้ยนี่ลูกไม้สีดำยังสวย
นี่ลูกค้าสวยมาก ส่งฟรีเหมือนเดิมนะลูกค้าลูกรีวิวนะ จะเหมาก็เหมาได้นะลูกค้า
กระสอบละสามพันนะสองลดให้อีกห้าร้อยนะคะลูกค้า
ใช่สามพันเองลูกค้าราคาเบาๆอันนี้มัดจุกนะเล็กๆเพลง
เปลี่ยนดิ
เพลง คละไซส์นะลูกค้าคละแบบคละไซส์คละลาย
ไม่ได้ยินเสียงพี่เลย
สวยมาก
ครับ
คละแบบคละไซส์คละลายลูกค้า
ลูกค้า
เนี่ย
กระสอบละสามพันบาทนะ
สามพันสองลูกลดห้าร้อยลูกค้า
ตัวนี้ใส่เที่ยวได้เลย้อ่ะสวยมาก
โอ ย ทำไมสวยเช่นนี้หนอ
เลมันอ้วนหรือยังวะ น้องเลกูหายไปแล้ว
นี
ลูกค้ากระสอ่บละสามพันบาทเท่านั้นนะ
สวยมากลูกค้า
นี่เอาไว้เอาไว้เที่ยวในป่านะฮะเอาไปล่าเหยื่อเราไปแม่สาวเสือนะจ๊ะ
ค้าแบบค้าไซส์นะคะ แม่เสือสาว
เอาละ
แม่สาวเสือ
ไปล่าหลังบ้านก็ได้พอ
เออนั่นไรแค่
มีอยู่ มีอยู่
ทำงานได้เที่ยวได้ลูกค้ากับกระสอบละสามพันบาทเท่านั้น
อุ้ยอันนี้สวย
สามพันบาทสองลูกลดห้าร้อยนะลูกค้าลูกนี้ส่งฟรี
ดู ตัวนี้ก็สวยอ่ะดู
ส่งฟรีลูกค้านี่
สวยเนาะ
เดี๋ยว เนี่ยดีมีราคาเลยลูกค้าสวย
โสภาคุณโสภามาเอาไหมคะคุณโสภา
สวยสวยสวย
คุณโสภาแซวแล้วคุณโสภา
นี่โชว์เอลนะจ๊ะโชว์เอล
โสภา
ลูกค้าไปต่อนะคืนนี้ลูก
ไปไหนกันมา
ไม่บอก
อุ้ย ไปเที่ยวกันอีกแล้วนะ
นี่
อุ้ยยาย
จะไปซื้อแว่นตาไปถึงกลับมาเห็นมีแว่นลืมนึกไม่ออก
กระสอบละสามพันค่ะลูกค้าซื้อสองลดห้าร้อยรับลูกรีวิวแจ้งนะปนแบรนด์นะเก๋ๆ
อุ้ยสวยจังเลยอะลูกค้า
สบายๆขายง่ายๆค่ะลูกค้าค่ะ
เปิ้ล แบรนด์อะไรอะพี่เปิ้ล
อุ้ยลูกค้าอุ้ย
เปิ้ลแบรนด์อะไรดูหน่อยดิอุ้ยสวยจังเลยตายลูกค้าไฮโซมากกระพือปีกได้ด้วยพึบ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 
คืออะไรอ่ะ เออ มันดีอ่ะลูกค้า
พี่ปันโดนะจ๊ะ
เออมีโครงมีครีบด้วยดูดิโอ้สวยมากเลยตัวนี้เออดูดิ
เออมันคืออะไรอ่ะมันมีสไตล์เนาะ
นี่สไตล์
มันก็เป็นชุดเดทนะฮะน่าจะเป็นชุดเดทแหละ
อืมลูกค้านี่ฟุกว่ะ
นี่ ลูกไม้สีขาวลูกค้าลูกไม้ขาว
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะลูกค้าค่ะ
เนี่ย ลูกค้ามีบงมีแบรนด์อยู่แล้วนะ แต่ไม่ได้อ่านให้ฟัง
นี่
เอองานเก๋ๆใส่
ตัวตัวสวยๆป้าไปโชว์หน่อย
อุ้ย สวยอย่างนี้
สบายๆง่ายๆ
ลูกค้าดูตัวเนี้ย
ยังไงคะ
ไฮโซ
นี่ก็ลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ไฮโซลูกค้าโอ้โหลูกไม้ด้านหลังแบบ ไฮโซมาก
ลูกค้าบทมันจะสวยคือมันสวยมากเลยนะ
ใช่สวยสวยเลยนะ
ตัวคือสวยคือสวยมากเลยนะ
สวยก็คือสวยเลยนะลูกค้าไม่ขี้เหร่นะ
เออ
ขี้เหร่ก็คือขี้เหร่ไม่สวยนะ
สวยคือสวยมาก
อืม
พี่เหล่ก็สวย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
เนี่ยลูกค้าสวย
ดูดิลูกค้าดูดิ
นี่
เออสองตัวแล้วเออ
เออ งามอ่ะ ออกงานได้เลยนะคะ
นี่ลูกค้า
ออกงานได้นี่คือเอาไปเที่ยวตลาดนะอะไรอย่างงี้นะ
ออกงานได้ใส่เที่ยวใส่ทำงานลูกค้าได้หมดนะถ้าลูกค้าจะใส่ลูกค้า ใส่อยู่บ้องอยู่บ้าน จะใส่ว่ายน้ำก็ไม่ว่ากันลูกค้าแล้วแต่
สวยมาก ทุนหลักสิบลูกค้าเอ้ย
อืมสวย
ขายตัวห้าสิบ
สาม
ผ้าดีอ่ะลูกค้า
บาทก็ได้
ลูกละสามพันบาทเท่านั้น
สองลดอีกห้าร้อยนะลูกรีวิวส่งฟรีไปจ้า
อืมอ่าลดอีก ประหยัดไปอีกลูกค้าประหยัดไปอีก
ต้องบอกว่าผ้าเขาใหม่ไงเขาสะอาดมากนะคุณลูกค้านะ
นานๆนะมาโกดังนี้ป่ะลูกค้า
โหนี่ว้าวหลานเลยอะ
รู้หน่อยนะ โอ้โห
แบบว่าชนหลานถึงที่เลย
ใส่แล้วไม่ไม่ร้อนลูกค้าหน้านี้ต้องจัดแล้ว
เซ็กซี่ค่ะ
เอ
แต่บอกเลยว่าหลามไหมนะฮะ
อ เปิดมาหลังเป็น
ร้อนแบบผ้าไหม
โอ้อันนี้พระเจ้า
โอ้ย
เจ้า
สีสัน
พระเจ้า
จ๋อ
โอ้สวยพระเจ้า
อีกแล้วจ้า รวมผ้าคละแบบคละไซส์นะคะ
นี่พระเยซูบ้าง
นี่นี่แต่พระรามเหมือนเดียว พระรามหรือพระรามกิ้วนี่ รถรถถวายแหวน
มียั่วอีกแล้วนะเดี๋ยวก่อน
ถวายแหวน พระรามกิ้วก็ถวายแหวนด้านหลังโปรว่ะ
โอ้ตัวใครตัวมันตบกลางไลฟ์เลย
นี่
นี่ลูกค้าสวยมาก
สวยจริงลูกค้าสวยจริง
ลมเสีย
อยากรู้ต้องลองเลยลูกค้า
ใครรับหลายกระสอบมีราคาส่งให้อีกนะคะรับหลายกระสอบมีราคาส่งให้
นี่กออกนะกออกกออก
ชีฟองค่ะ
นี่ลูกค้า โอ้โหสีสันลูกค้าฮารุฮาราฮารุฮารา
อุ้ยเจตาตัวนี้โคตรสวยเลย บอกเลยว่าใส่ไปนี่คือ
นี่มีแบบนี่ข้างล่างแบบบานบาน
ทรงแอร์แน่นอน
บาน
บานลูกค้า
ใส่ไปแล้วทรงแอร์แน่นอนนะจ๊ะ
ขนมชั้นค่ะยุบยับ
ไม่มีฮะขนมชั้น
นี่ลูกค้า ลูกค้าวันนี้จะมีสงครามเลือดหน้าไร
อืมเพราะเราอยู่รามผ้านะจ๊ะเราไม่ได้ขายขนมชั้นนะครับโทษทีเถอะ
ใกล้แล้วนะลูกค้าใกล้แล้วใกล้จะโดนสงครามเลือดลูกค้าคอยดูนะ
เออ ร้อนๆอยู่
สงครามเลือดกำลังจะเกิด
ขาเนี่ย สั้นยาวนะคะรวมกัน
โอ้ยนี่ตัวนี้สวยมากติดกระดุม
ค้าไซส์ลูกค้า
ผ่านหน้า
นี่ลูกค้ามันผ่าหน้านะ ไม่ไม่ได้ผ่าไม่นั่นให้นะผ่าหลังผ่าหลัง
ไม่ได้ผ่า
สไตล์ทำงานสไต เที่ยวนะคะลูกค้าเยอะ
อุ้ยนี่ ดูตัวนี้ซะก่อน
สะพายแรงเอ
สะพายแรงฮะสะพายแรง
อ สะพายแรงหน่อยๆลูกค้าสีแบบโอ้โหมาลองกองแกง
แสบ
อืมมาลองกองแกงหน่อยครับสีลุงนะจ๊ะ
สีแสบดากมาก
นี่ลูกค้า สวยผ้าดีลูกค้าผ้าดีเลย
นี่
ใส่สบายๆนะคะลูกค้า
เออใช่เนี่ย ลูกค้าใส่ไปบ้านอยู่บงอยู่บ้าน
กระสอบละสามพันราคาเบา เบา
ใส่สบายนะฮะใส่แล้วไม่เครียดแน่นอนครับผม
ปาดไรนิดๆลูกค้าปาดไรนิดๆ
ร้อนถ้าใส่แล้วผัวรักผัวหลงนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใส่สบายสบายอ่ะครับ
นี่ <laughs> ลูกค้าสวยๆเลยลูกค้า
หาปุ๊บเดี๋ยวก่อนฉลูค่ะลูกค้าดำจ้า
โอ้นี่สวย
ข้าน้อยทำอะไรผิดคะเนี่ย
นี่สวยลูกค้าดูมีดงมีดอก
นี่มันดอกซากุระใช่เปล่า
เออ
อืมกุระกำลังร่วงกำลัง
เต๋
นี่สวยๆเลยลูกค้าผ้าดีนะลูกค้าใช้ได้ใช้ได้ผ้าดี
ไปไวนะ
ผ้าดีเลยลูกค้า
ไปไวนานกระสอบรีวิวคุ้มคุ้มส่งฟรีจ้ะ
ใช่ส่งฟรีต่างหาก
นี่เจ๊ตา
ทันรับส่งวันนี้นะลูกค้านะส่งรอบวันนี้เลย
โอเค
รถยังไม่ออกโอ้นี่ลูกค้านี่
โอ้ยเห็นไหมไซส์ใหญ่ก็มี
แต่ใหญ่ก็มีลูกค้า
นี่โอ้โห
ไซส์เล็กก็มี
อ่าวันนี้
ออกงานได้เลย
ออกงานได้ลูกค้าดูดอกนี่ดอกแบบฮารุฮาราสามดอก
ติดกระดุม
อืมสามดอกนะฮะดอกเดียวไม่พอครับผม
สามดอก
ไม่พอค่ะ
สามดอกค่ะเยอะหน่อยต้องดอกเยอะๆหน่อยลูกค้า เพราะฉันฉันชอบดอกค่ะดอกก็เยอะ
สามดอกนะฮะจุกๆครับผม
จุกไปเลยจ้ะ
ดูแล้วไม่แคล้ว
ฉันเป็นคนชอบดอกอยู่แล้ว
ดูแล้วไม่แคล้ว
โอ้ย
เข้าใจแล้วใช่ป่ะอามเออ
นี่ เข้าตา
นี่ลูกค้าแขนกระดิ่งตัวนี้เบาๆ
เออนี่ลูกค้าดูแขน
รุ่นรีวิวส่งให้ฟรีนะคุณลูกค้า
อุ้ยสวยสวยสวยตัวนี้สวยสวย
วันนี้ส่งของให้ทานอยู่นะ
เรียบหรูดูแพงจ้ะ ต่อไปสบายเรื่อยๆกับเดรสป้ายโลก
นี่ลูกค้าดู
มีเดียมเดนนะจ๊ะ
ปักจ้ะ
ใครชอบใครสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะฮะของมีเยอะ
คละแบบคละไซส์ หมดยังหมดยัง
ยังครับยัง
สวยนะลูกค้าสวยสวยเลยทันรอบส่งนะลูกค้านะรีบจัดเลยนะ
นี่อันนี้รอยเชือกข้างหลังลูกค้าร้อย
นี่ดูด้านหลังเก๋ไหม
เรียงกันสวย
ขาเก๋มากเออดูข้างหลังก่อน
อ้าว
ยังไม่หมดเลยเจ๊นี่ไปไหนล่ะ
เอารีบรีบ
นี่ลูกค้าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลูกรีวิวส่งฟรีกับมีเดียมนะคะเดรสโลกซื้อสองลดห้าร้อยค่ะ
เขาบอกว่าผ้าเขาก็ใหม่ไงเขาก็สะอาดนะ
เบาๆงานดีลูกค้าคุ้มมาก
ตัวนี้สวยมากเลยลูกค้า มีปมมีปีกที่แขนลูกค้าสวย
ตัวนี้จำมันอะเ
ไป
ตัวนี้เอวช่างว้าวเลย
หมือนจำสูตรเลยเมื่อกี้
นี
ค่าไซส์นะคะลูกค้าซื้อสองลดห้าร้อยค่ะรับลูกรีวิวส่งฟรี
่
ไปโลค่ะขอบคุณค่ะ
หัวขึ้นหัวลงนะลูกค้าโอ้ยแสบตา